อ่ามีใครมีข้อสงสัยอย่างอื่นไหมเชิญนะนะ อ่าเชิญ
นมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่า
ได้บวชมาได้ยินนะว่า พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้บวชเมื่อแก่เอาดีได้ยาก
อ๋อ
ครับแต่นี้ไม่ใช่ปัญหาที่ผมสงสัยผมสงสัยว่าปัจจุบันเนี่ยพระหนุ่มก็มีปัญหาดูวีโอคลิปมั่งเป็น เป็นเล่นตะกร้อมั่งดูวีโอโป๊มั่งส่วนพระแก่ก็ตามที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเอาดีได้ยาก
อ่า
อยากทราบว่าทำบุญกับพระหนุ่มและพระแก่อันไหนดีกว่ากันครับ
อ๋อ ทำบุญกับพระหนุ่มหรือพระแก่ดีกว่ากัน พระศาสดา เอ่อตรัสบอกอานิสงส์อย่างนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแก่หรือหนุ่ม เกี่ยวกับคุณธรรม นะ พระองค์แบ่งว่า <coughs> นัยยะของการการทำบุญหรือการถวายทานแก่ผู้รับเนี่ย ในเล่มหนังสือเล่มทานเนี่ย จะมีบอกว่าผู้ให้กับผู้รับ เป็นภาพกว้างๆก่อนนะ บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายไหม ใช้วัดกันที่ศีลศีลบริสุทธิ์ไหมสองฝ่ายเนี่ยผู้ให้บริสุทธิ์ไหมผู้รับบริสุทธิ์ไหม ทานบริสุทธิ์สี่แบบ นะบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายผู้ให้และบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายผู้รับ ไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย ผู้ให้ก็ไม่บริสุทธิ์ผู้รับก็ไม่บริสุทธิ์ ก็บกพร่องไป บริสุทธิ์อย่างละฝ่ายผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับไม่บริสุทธิ์ นะ ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์อย่างนี้ ทีนี้มาดูฝั่งผู้รับนะ ฝั่งผู้รับเนี่ย แบ่งเป็นปาติปุคลิกสิบสี่ มีการให้โดยเฉพาะเจาะจงสิบสี่แบบ สิบสี่แบบไล่ไปอะไรตั้งแต่เดรัจฉาน ให้กับเดรัจฉานได้ร้อยเท่า ให้กับปุถุชนที่ทุศีลได้พันเท่า ให้กับปุถุชนที่มีศีลได้แสนเท่า ให้กับ บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามได้แสนโกฏเท่า นักบวชลัทธิอื่นเนี่ยที่เขาทำตนหลีกออกจากกาม นะ ได้แสนโกฏเท่า ทำกับอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล นับประมาณไม่ได้จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลขั้นที่สูงขึ้นไป เวลานับประมาณไม่ได้เนี่ยพระองค์มักจะใช้อุปมาเหมือนน้ำในมหาสมุทร ไม่อาจนับได้ว่ากี่อาละหกะ กี่ลิตรกี่ลิตรเนี่ยนับไม่ไหวนะนั่นคือความมากของอานิสงส์ของบุญที่ได้ ไม่เกี่ยวกับแก่หรือหนุ่ม พระเจ้าปเสนทิโกศลเคยถามพระพุทธเจ้าว่าจะทำบุญที่ไหน พระเจ้าบอกว่าศรัทธาที่ไหนทำที่นั่น แล้วที่ไหนได้มากล่ะ พระเจ้าบอกต้องแยกอันนี้ต้องแยก นะศีลดีหรือไม่ดี ทำกับผู้มีศีลได้มากทำกับผู้ทุศีลได้น้อย นะ จากนั้นก็มาลงเรื่องปาติปุคลิกสิบสี่ สิบสี่แบบในบุคคลและเจ็ดแบบในสงฆ์นะ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ดแบบนะ ทำทานในภิกขุและภิกขุณีเมื่อผู้เจ้าเป็นประมุขสมัยผู้เจ้ายังอยู่ ให้ทานกับภิกขุและภิกขุณีสงฆ์เมื่อผู้เจ้าปรินิพพานแล้ว นะ ให้ทานในหมู่ภิกขุสงฆ์ ให้ทานในหมู่ภิกขุณีสงฆ์ นะ พเดียงสงฆ์ ว่า ในหมู่ภิกขุภิกขุณีสงฆ์ว่าขอจง ขอได้โปรดส่งสงฆ์หรือภิกขุณีจำนวนเท่านั้นเท่านี้มาช่วยรับทาน นี่ก็เป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์พเดียงภิกขุสงฆ์พเดียงภิกขุณีสงฆ์รวมแล้วเจ็ดแบบ ในปาฏิปุคลิกสิบสี่ ไล่มาถึงพระพุทธเจ้า นะให้ทานกับพระพุทธเจ้า นะ ไม่เท่าทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ ได้มากกว่า และทานที่ถึงแล้วในสงฆ์พระองค์ก็แตกออกไปอีกว่าในอนาคตการจักมีภิกขุ โคตรภู ผู้มี ความประพฤติเลวทรามนะ มีศีลเป็นคนทุศีล ด่างพร้อยมีผ้ากาสาวพัดพันคอ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์แม้นั้นก็มีผลมากมีอานิสงส์มาก นะ ยังมีผลมากมีอานิสงส์มากอยู่ นั้นในกรณีที่ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยกลับมีผลมากกว่าทานที่ให้แม้แต่กับพระพุทธเจ้าโดยตรงที่เป็นปาติปุคลิ ทั้งสิบสี่แบบ อย่างเนี้ย นี่ก็มีอีกหลายนัยยะนะคร่าวๆประมาณนี้
ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับแสดงว่าทำบุญดีที่สุดก็ทำบุญกับผู้มีศีล
นะ ใช่
ครับขอบคุณครับ
อีกอีกนัยยะหนึ่งที่อยากให้ทราบต่อเนื่องกันนันนี้นะ ก็คือพระองค์ เอ่อทรงยก ตัวพระองค์สมัยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะรวยมาก พระองค์แจกถาดเงินถาดทองเนี่ย แจกถาดเงินเต็มไปด้วยทอง แปดหมื่นสี่พัน ถาดถาดทองเต็มไปด้วยเงิน แปดหมื่นสี่พัน ถาด ช้าง แปดหมื่นสี่พัน ตัวม้า แปดหมื่นสี่พัน ตัวรถนะข้าวน้ำผ้าไหลไปดุจกระแสน้ำ พระองค์บอกว่าพระองค์นึกว่าได้ทำมหาทานชั้นเลิศ แต่ทานครั้งนั้นสู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวยังไม่ได้ นะ นั้น เราให้ปริมาณมากก็จริงแต่คนที่มารับทานนั้น เป็นไม่เป็นผู้มีศีลเลยเป็นคนทุศีล นะ สู้ให้โสดาบันรูปเดียวไม่ได้ ให้โสดาบันหนึ่งรูป สู้ให้โสดาบันร้อยรูปไม่ได้ คุณธรรมเท่ากันให้มากได้มากกว่า ให้โสดาบันร้อยรูปสู้ให้สกทาคามีหนึ่งรูปไม่ได้ คุณธรรมต่างกันปุ๊บนี่ร้อยเท่าตัวทันทีเลย อืม แล้วก็ไล่ร้อยเท่าตัวไปจนถึงอรหันต์ ให้อรหันต์ร้อยรูปสู้ให้พระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวไม่ได้ให้พระปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปสู้ให้สัมมาสัมพุทธะรูปเดียวไม่ได้ นะ แล้วให้สัมมาสัมพุทธะเนี่ย นะยังสู้สร้างกุฏิวิหารครั้งหนึ่งไม่ได้ ให้สงฆ์ในทิศทั้งสี่ได้ได้ใช้สอย นะ และการสร้างกุฏิวิหารเนี่ย ให้สงฆ์เนี่ย สู้อะไรไม่ได้ นะ อ่า สู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไม่ได้ นะ การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสู้รักษาศีลห้าไม่ได้ เพราะโยมศรัทธาแล้วแต่โยมไม่รักษาศีลก็ยังเท่านั้นแต่พอศรัทธาปุ๊บรักษาศีลห้าด้วยมีอานิสงส์มากกว่า นะ รักษาศีลห้าสู้เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้ ได้มากกว่า นะหรือเปรียบเหมือนน้ำนมโค หยดหนึ่งหยด กับน้ำนมโคร้อยหม้อ โยมให้ทานเท่ากับร้อยหม้อเนี่ยนะ คนที่เจริญเมตตาชั่วน้ำนมโคหยดหยดเดียวได้มากกว่า นะ นี่ แล้วการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอมสู้การเห็นความไม่เที่ยง การเจริญอนิจจสัญญาชั่วเวลาลัดนิ้วมือไม่ได้จบแค่ตรงนี้ จบแค่โยมเห็นความไม่เที่ยงในชีวิต สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยไม่เที่ยงแปรเปลี่ยน โยมมีความมั่นใจเชื่อใจน้อมใจไปอย่างนี้ มีอานิสงส์มากกว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด เห็นนะ ดังนั้นอยากจะได้อานิสงส์มากเนี่ยโยมอยู่บ้านรักษาศีลนั่งสมาธิเห็นการเกิดดับนี่มหาศาล พระเจ้าเปรียบเทียบไว้ให้หมดเลย นะนี่เรื่องทานนะเรื่องทาน ในแอปพลิเคชันพุทธวจนะเนี่ยมีหนังสือพวกนี้ให้ทั้งหมดเลยนะเราสามารถโหลดเข้ามาในมือถือเราแล้วก็อ่านดูได้นะอืม
ครับสำหรับ ปัญหาของผู้สงสัยนะครับก็คงจะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากเวลา เราเลือกเลยมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผู้ใดสงสัยดังที่พระอาจารย์ได้แจ้งนะครับมีแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าไปดูใน YouTube นะหากเป็นว่ายังสงสัยอีกก็จะได้กลับนิมนต์พระอาจารย์มาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของศูนย์การทหารปืนใหญ่โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลเจ้าวาดวัด นาป่าพงที่ได้มีเมตตามาแสดงธรรมให้กับเราชาวศูนย์การทหารปืนใหญ่ในวันนี้นะครับโอกาสนี้ได้จะได้กราบบทพระอาจารย์ได้อนุโมทนาให้พรตามลำดับครับ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ